จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับคนไทยเราเท่าไหร่นะครับนี่คือซูเปอร์สตาร์ของเอ่อเวียดนามเขาแต่ว่าไอ้ด้วยความหมั่นไส้ก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ปรากฏว่าไอ้ข่าวข่าวของเหงียนกวงไฮเนี่ยนะฮะที่ จะไปเล่นในยุโรปบ้างจะไปที่นู่นบ้างไปที่นี่บ้างนะครับล่าสุดเนี่ยคือมันเป็นเพราะว่าสื่อของเวียดนามเองก็โอ้โหบ้าตีข่าวเหงียนกวงไฮด้วยไปยืนถ่ายรูปกับสะพานก็บอกว่านี่เป็นที่ยุโรปที่ฝรั่งเศสที่กวงไฮจะเป็นเซ็นสัญญาใครๆก็อยากได้กวงไฮปรากฏว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งในทีมที่มีข่าวกับกวงไฮนะครับนั่นก็คือทีมนีมนะโยนะเอ่อนีมโอลิมปิกนะครับทีมในลีกสองลีก
อืม ครับ อืม
เอ่อเดอนะของฝรั่งเศส ก็ออกมาปฏิเสธละว่าไม่เคยรู้จักเลย
ครับ นี่นิโคลัสอูไซนะโค้ชของเขาบอกว่าไม่เคยรู้จักนะครับแล้วก็
อืม
เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้พี่ปูคือเหงียนกวงไฮเนี่ยมีข่าวเบียดมาตั้งแต่
ครับ
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ แล้วก็เขาหมดสัญญาพอดี
อืมอืมครับ
พอเจเขาบอกว่าเจจะมีข่าวใหญ่พอเจไปคาวาซากิฟอนตาเล่
ครับ อืม
เหงียนกวงไฮข่าวที่เวียดนามก็ตีบอกว่าเหงียนกวงไฮเนี่ย
ครับ
โหดกว่าเจลีกอีก เขาจะไป
อาๆ
เขาจะไปฝรั่งเศสจำได้ไหมครั้งแรกย้อนกลับไปครั้งแรกเลย
อาๆๆๆคือมันบัฟกันอะนะอืม
แต่ว่าเจอาเจชูเสื้อไปก่อนแล้วเจไปกักตัวก็แล้วเจชูเสื้อเปิดตัวไปก็แล้วเหงียนกวงไฮก็ยังมีข่าวแบบนี้เรื่อยๆพี่ปู
อืม ครับอืม
แบบนี้อาจจะไปฝรั่งเศสจะไปเบลเยียมบ้างล่าสุด
ครับ
จนมีข่าวว่าทางเอเย่นของเหงียนกวงไฮเนี่ย เสนอโปรไฟล์มาที่บุรีรัมย์แล้วก็ บี จี
อืม
สองสโมสรใหญ่ในเมืองไทย ถามว่าสนใจไหมมีท่าทีสนใจเหมือนกันสำหรับสองสโมสรแต่พอไปเปิดเงินเดือนเนี่ย
อืม ครับ
มันเงินเดือนเจ็ดหลักพี่ปู
ล้านเลยเหรอกวงไฮนะ
แฟนบอลคิดว่า อ๋อเงินเดือนเจ็ดหลัก พอเสนอเงินเดือนเจ็ดหลักเนี่ยผมถามหน่อยว่า
โอ้โฮ อืม
นักเตะเวียดนามนักเตะเวียดนามถ้ามาได้เงินเดือนเจ็ดหลักในเมืองไทย นักฟุตบอลไทยในบิ๊กทีมในบิ๊กสโมสรเนี่ย
ครับ
จะมองหน้ากันยังไงอันนี้อันนี้ผมก็เชื่อว่านั่นเป็นเป็น
มันต้องมัน มันต้องเกรดใครอะนักบอลไทยอะโยไม่นับไม่นับนักเตะต่างชาติ
มันเป็นสิ่งที่เขาใช่ ต้องเกตธีราทรบุญมาทัน ต้องเกตชนาธิปสงกระสิน
อืม อืม
ถึงจะได้เจ็ดหลัก
อือฮึ
แล้ว
เออ
การได้กวงไฮมายังไม่ได้การันตีว่าเขาจะเล่นเหมือนธีราทรบุญมาทันคุณภาพได้เหมือนธีราทรหรือธีรภาพได้เหมือน
อืม
ธีรศิลป์แดงดาพี่ปู แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืมๆ
พอมันเป็น
อืม
ทีมชาติเวียดนามนะผมผมก็มองว่าทำให้บิ๊กสโมสรหลายๆสโมสร
ครับ
ปัดข้อเสนอปัดตกเอเย่นไปแล้วไม่เจรจาต่อเพราะด้วย
อืม อา
คุณภาพของกวงไฮในทีมชาติอ่ะดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
อืม
พอจะย้ายมามาเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยแล้วเงินเดือนมันค่อนข้างจะ จะสูงเนาะแล้วมันเท่ากับนักเตะต่างชาติคนคนหนึ่งที่สามารถยิงประตูได้ปีปีหนึ่งเป็นสิบยี่สิบประตูนะถ้าถ้าถ้าคิดในใน
อืม ครับ
moment นั้นก็คือนักเตะเกรดเดียวกับเซจิโอซัวเรส เกรดเดียวกับนักเตะของบุรีรัมย์เกรดเดียวมันล้านกว่านั่นคือคุณภาพ
อา อา ครับ
top ของเมืองไทยเลย
อืม
ซึ่งผมว่าจุดนี้มันเลยตกไปอย่าง
ครับ
บี จี กับบุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์ก็มีข่าวว่ากวงไฮกวงไฮแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าปัดตกด้วยข้อนี้เหมือนกัน
เป็นล้านเนี่ย มันไม่มีใครเอาหรอก แต่ถามว่าเขาตั้งราคานี้ผิดไหม ไม่ผิดหรอก ถ้าอยู่ในเวียดนามเขาอาจจะได้ เพราะว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์ของเวียดนาม คือจำนวนผู้เล่นที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันหาได้น้อยในเวียดนามนะ
อ่ะ
แต่ว่าถ้าราคาเนี้ยจะมาไทยลีก
ครับ
เราก็ต้องวัดกันที่คุณภาพล้วนๆเหมือนกันนะครับ
อืม
นักเตะไทยที่ค่าเหนื่อยแพงๆ
ครับ
พอไปเจลีกมันก็ไม่ได้ราคานี้นะโย ถูกไหม เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่ากวงไฮจะไป
อ่าถูกครับ
เอ่อ ฝรั่งเศส แล้วเงินเดือนล้านเนี่ย ไม่มีทางหรอก ถ้าไปก็คือต้องไปในอีกมุมหนึ่งก็คือไปมุมหาประสบการณ์ไปมุมอะไรด้วยเลย แล้วเงินเดือนพอเหมาะพอเจาะพอสม เพราะว่าเกรดล้านหนึ่งที่ฝรั่งเศสเนี่ย โอ้มีอย่างกวงไฮผมว่าเป็นเป็นหมื่นคนนะมั้ง
น่าจะเป็นหลักแสนนะคือคือพอมาถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกวงไฮหมดสัญญามานานกวงไฮเล่นทีมชาติเวียดนามเล่น
ครับ
เอ เอฟ เอฟ เล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อืม
จนตอนนี้เนี่ยกวงไฮต้องเปิดตัวได้แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นนักเตะปกตินะพี่ปูผมว่าเขาต้องเปิดตัวได้ละ
ครับ อ่า ครับ
แต่ว่าพอเวลาที่ล่วงเลยไปเนี่ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับกวงไฮจะไปที่ไหนเขาไปถ่ายรูปที่ฝรั่งเศสก็บอกว่ามีทีมฝรั่งเศสสนใจไปถ่ายรูปซึ่งผมว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเอเย่นของกวงไฮทำงานอย่างหนักพี่ปูเพราะระยะเวลามันเริ่มกระชั้นชิดกับกำแพงแล้วเริ่มกระชั้นชิดแล้วมันไม่มีเวลา
อืม อืม ครับ อืม อ่า
pre-season แล้วพี่ปูกวงไฮไม่ได้เล่นบอลนานเกินไปละ
อือฮึ ครับ
พักไปละ
แต่สื่อ สื่อเวียดนามเขาก็ยังเชื่อมั่นนะว่ายังมีทีมในฝรั่งเศสอย่างเม็ดที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทีม
อืม ก็ถามว่ามีไหมผมเชื่อว่าถ้ามีเนี่ยพี่ปูมันน่าจะจบกันนานละถามว่าเป็นเรื่องดีไหมถ้ากวงไฮได้เล่นมันก็น่าจะดีแต่ว่ามันดิวกันนานเกินไปหรือเปล่า
อืม ครับ
คือระยะเวลาในการดิวเนี่ยอย่างเจเนี่ยข่าวเจออกมาก่อน
อา
เอ เอฟ เอฟ ซูกิครับรอบรอบรองหรือรอบอะไรที่เจคุยมาแล้วพอออกมาจากนั้นเนี่ยข่าวมา
ครับ
สี่ห้า วันจบปิดดิวประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม อืม
แต่ข่าวฝรั่งเศสของของกวางไฮเนี่ยพี่ปูนี่ถ้าเป็นข่าวได้เนี่ยไล่เลียงข่าวทีละวันทีละวันหมดลีกแล้วนะ
อะฮะ อืม อืม
ทุกทีมเนี่ยมันมันเยอะเกินไปผมว่า
ครับ อา
เผลอๆกวางไฮอาจจะกลับมาเล่นในเมืองในในในเอเชียในอาเซียนก็ได้นะ
อ่า ทีนี้พอบ้านเราบ้านเราบุรีรัมย์ บีจีก็
ครับ
ก็ปัดไปไม่เอาละนะฮะ มีลำพูนนี่ไหมโยสมาชิกใหม่ไทยลีก
ครับ ใช่ คือก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อประมาณเดือนหนึ่ง คือลำพูนให้ความสนใจกวางไฮพี่ปู
อืม ครับ
เขาบอกว่าอ่าอยากได้อยากคุยกับเอเย่นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม
ในช่วงนั้นเขาบอกว่าพอไปไปหาไปคุยไปหาข้อมูลแล้วเขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมว่าเอาเรียบร้อยอะไรครับเขาบอกว่าน่าจะไปจบกับบุรีรัมย์ละผมก็อ๋อโอเคโอเค
อืมอืม อืม อืม
แล้วมันก็เงียบไปพี่ปูแล้วมันก็เงียบเหมือนกับข่าวที่กวงไฮไปอยู่ฝรั่งเศสไง
อ๋อเออๆ อะฮะ อืม ๆ
แล้วมันก็หายไป
เออ ๆ อะฮะ
คือเดี๋ยว
เออ
คือตั้งแต่กวงไฮหมดสัญญาที่เวียดนามเนี่ย กวงไฮน่าจะเป็นข่าวไม่ต่ำกว่าสิบสโมสรทั่วโลกแล้วล่ะ
เออ <chuckles> เออๆ
เอาจริงๆเราไปไล่เรียงดูเถอะ
อะฮะ
ใครย้อนกลับไปประวัติตั้งแต่หมด
เออ เออ
หมดสัญญากับทีมในวีลีกเนี่ย ไล่เรียงดูมาอ่ามีบุรีรัมย์มีเวียดนาม
เออ อะฮะ
มี
ครับ
เบลเยียม มีโอ้โห
เออ
มีเยอะมาก
มีซัปโปโรเออ
ถามว่ายังสนใจ จ้ามีซัปโปโรด้วยใช่
อืม
มีซัปโปโรด้วยจนตอนนั้นเนี่ยเราต้องมาพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวเจจะไปคาวาซากิฟรอนตาเล่กวงไฮ
เออ เออ
อ่าต้องบอกว่าโรงงานของซัปโปอ่าที่เวียดนามเนี่ย มีคนญี่ปุ่นเยอะอ้าวเราก็บอกเฮ้ยมีโอกาสกวงไฮก็มีโอกาส
เออ ๆ
จนป่านนี้เนี่ย
<chuckles> เออ
สุภโชคสารชาติที่
อืม
เล่นอยู่ยิงกับบุรีรัมย์เนี่ยไปแซงแล้วอะนั่นแสดงว่า
<laughs>
ก็ตีเข่าโอ้โหตีซ้ายตีขวาตีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยอะตอนเนี้ย
เออ เออ อ้าวก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปลงที่ไหน
อืม ครับ
กลับไปวีลีกหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไปพูดถึงเวียดนามอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีมีบางท่านบอกว่าน่าต่อสายคุยกับพี่หน่อย
ครับ
พี่เข้ามาอยู่ในคอมเมนต์แล้วปรากฏว่าพี่เขาขอผมนะครับ เมื่อวานคุยกันเขาก็บอกว่าขอก่อนแล้วกันรอให้ รอให้สุภโชคลงสนามก่อนนะครับ แล้วค่อยได้เห็นฟอร์มสุภโชคก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ